คุณรู้ไหมคะว่าการเดินแบบ interval walking ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ระดับเซลล์ได้ดีกว่าการเดิน หมื่นเก้าแบบปกติ นักวิทยาศาสตร์จากญี่ปุ่นค้นพบสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก การเดินสลับความเร็วแค่ สิบห้า นาทีต่อวัน ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ สามารถกระตุ้นการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ในร่างกายได้ดีกว่าการเดินธรรมดา หลักการทำงานคือ ตอนที่เราเดินเร็วแล้วช้าสลับกัน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเติบโต และสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น สารเหล่านี้จะไปกระตุ้นเอนไซม์ชื่อเทโลเมเรสที่ทำหน้าที่ซ่อมแซมปลาย ดี เอ็น เอ ที่เรียกว่าเทโลเมียร์จากการศึกษา ห้าพัน คน พบว่าคนที่ทำ interval walking มีเทโลเมียร์ยาวกว่าคนที่เดินธรรมดาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเหมือนการทำให้เซลล์เราอายุน้อยลงจริง ๆ วิธีทำง่ายมาก เดินปกติ สาม นาที แล้วเดินเร็ว สาม นาที เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การศึกษายังพบว่า interval walking ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้ สิบเปอร์เซ็นต์ลดความดันโลหิต และเพิ่มความจุปอดได้ดีกว่าการเดิน หมื่นเก้าพัน แบบเดิมๆ นี่คือเหตุผลที่นักกีฬาโอลิมปิกจึงใช้เทคนิคนี้ในการฝึกซ้อมด้วยนะ